สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญตามหาเหรียญที่ผมอยากได้นะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ 10,000 บาทสูงสุดเลยนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆด้วยนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2551 นะครับ แต่ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ กรุณาชมคลิปให้ละเอียดนะครับ เพราะว่า เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2551 นะครับ แบบหนาด้วยนะครับ ต้องแบบหนาด้วยนะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ ถ้าเพื่อนๆมี แล้วเห็นทางด้านหน้าของเหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคาเลยนะครับ เพราะว่าเหรียญที่ผมจะตามหาในคลิปนี้ที่เป็นปีพ.ศ. 2551 แบบหนานั้น จะไม่มีทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะปั๊มทางด้านก้อย ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็คือ มีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ พอพลิกไปทางด้านไหนก็จะเจอแต่ทางด้านก้อยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ มีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ กับเหรียญชนิดราคา 5 บาท ปีพ.ศ. 2551 แบบหนานะครับ แบบหนาก็จะขอบหนาๆแบบนี้นะครับ ขอบจะหนานะครับ แล้วก็ ลายเส้นตัวหนังสือก็จะหนาๆหน่อยนะครับ ต้องปั๊มด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ มีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ หากใครมีนะครับ ถ้าเหรียญนั้นอยู่ในสภาพ UC ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าหากว่ามีนะครับก็สามารถแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ต้องเป็นปีพ.ศ. 2551 แบบหนา ที่ปั๊มด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ ก็คือมีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ เหรียญมีสองด้านใช่ไหมครับ ดูทางด้านนี้ก็เป็นทางด้านก้อย พอพลิกมาอีกทางด้านหนึ่งก็เป็นทางด้านก้อยนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ และก็ ขอบนั้นต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอย เจียหรือว่ารอย ดัดแปลงนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ต้องดูขอบด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับ ผมดูออกนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ เกิดจากขบวนการผลิตนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับได้ค้นพบเจอจริงนะครับ